ครับสวัสดีครับนาล้อมอิเล็กทรอนิกส์ครับ นี่สิมา ซ่อมหม้อหุงข้าวครับ philips อาการ ตามภาพครับเสียบปลั๊กครับ ขึ้นเอียงนะครับว่า E3 ครับ สั่งงานบ่ได้ครับ ครับมาตรวจสอบกันเลยครับ ถอดปลั๊กครับ E3 philips ครับ ตรวจสอบกันเลยครับ แกะครับ นี่ครับ ถอดน็อตครับ E3 นี่มันน่าจะเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ครับจะว่า ถอดน็อตครับ หุงข้าวครับ สั่งงานบ่ได้ครับ คือว่าบ่ได้หุงหลายมื้อครับ หุงเตาถ่านครับ ไฟฟ้า เกี่ยวกับเซ็นเซอร์ครับวัดเซ็นเซอร์ครับ เบิ่ง เซ็นเซอร์ล่าง เซ็นเซอร์บนครับ เซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์บน เซ็นเซอร์บนตัวดำครับ ท็อป เซ็นเซอร์ล่างตัวนี้ครับเซ็นเซอร์ล่างมันจะเข้ามา ใต้หม้อครับเซ็นเซอร์ล่างมันจะขึ้นไปฝาบนครับ เดี๋ยววัดมันครับว่ามันขาดป่ะครับ
มันสินี่กับตีนี่แล้วก็ยกว่านี่
เซ็นเซอร์บนครับ บ่ขาดครับ
นี่จังสิจังสิ
เราว่าอยากยกล้อ
นี่จังสิมันที่จังสิแล้วมันก็เอาตีน
เซ็นเซอร์ล่างครับ
นี่มันก็ให้จังสิไปมันอยู่อะไรบ่ได้
มันจะยกล้อบ่
นี่มือเลยครับถึงมือ
เออมันอยู่บ่ได้
เขายกได้
นี่ถึงมือครับไม่ครับ เซ็นเซอร์บนครับ
มันของหยังระบาด
บ่ขาดครับตั้งไว้ คูณ 1K กันเลยครับ
มันถือรถเด้
ซีโร่ครับ
แต่รถมีรถ
เซ็นเซอร์บน เห็นไหมครับ นิดนึงครับ ก็บอกขาดครับตั้งหนึ่ง คูณ 1K ครับ เซอร์ล่างครับ มีซีรีครับ เป็นแจกันครับ ครับ แสดงว่า เซ็นเซอร์รางขาดครับ ไปถอดเบิ่งครับ เป็นตัวยังไง
หลัง
เป็นแค่เซ็นเซอร์ตัดความร้อนความร้อนจัด ครับการใช้งานมาโดนครับ มันเลยตายครับ
ไปเบิ่งหนังที่หลัง
ลองมาครับ
ไปเบิ่งนี่เราทับสิ ไปเบิ่งหนังดีกว่า
เซ็นเซอร์ล่างครับ เหลืออยู่ครับ เยอะแล้วครับ เซ็นเซอร์ล่างครับ ตัวขาวๆนี่ครับ ขี่ออกมาครับ เซอร์ล่างครับ จะเป็นตัวน้อยๆครับ ครับต่ออยู่กับไต่ตูดนี่ครับ เซอร์ล่าง นะครับ ครับ ต่อ ยางออกครับ ยางออกก่อนครับ เซ็นเซอร์ เนี่ยครับจะเป็นล็อกครับนี่ครับ เป็นคล้ายๆซีเนอร์ครับเกี่ยวกับกระทะไฟฟ้าอย่างผมบ่เคยซ่อมเลย นี่ครับ ซีเนอร์ตัวน้อยๆครับ ไปหามาเปลี่ยนครับ แต่ว่ามันเป็นเซ็นเซอร์ความร้อนครับ ครับไปหามาเปลี่ยนเลยครับ ครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วครับนี่ครับ ตัวเก่ามันเป็น คล้ายซีเนอร์ครับ ตัวน้อยครับเอา ไปหามาทำกระทะอันนั้นเก่าครับ เปลี่ยนนะครับสู้เขาเลยครับ หาซีเนอร์ หามาทำกระทะไฟฟ้าเก่าครับ ตัวมันซ่อมบ่ได้ครับ หาซีเนอร์ความร้อนครับ
ขอเล่นเกมรถ ขอเล่นเกมรถ
ซีเนอร์ความร้อน
ขอเล่นเกมรถ ขอเล่นเกมรถ
บีบลงไปครับ เข้ายากครับ นี่ดันเข้าไปครับ ขับขึ้นไป ล็อกไว้ครับ ล็อกซ้ายครับ คีบไว้ ปึ๊บ สปริงเขาครับ สปริงซุบเขาครับ เอาเดือยครับ มันจะมีเดือยมัน ล็อกมันครับ บีบให้เดือยให้ตรงนะครับ ข้างหน่อยนึงครับ เอาเดือยนะครับ เดือยมันกลับครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อยู่แล้วครับ ซุบกลับครับ ปึ๊บ ขันน็อตให้เราครับ หลังจากเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยว ขอล็อกครับ ให้เขาล็อกมัน นะครับ ขันน็อตครับ น็อตสองตัว นะครับ ดึงมาครับ มีสปริง ขันน็อต อันนี้ครับ เดี๋ยวมันรูดครับ ขันน็อตเสร็จครับ ลองครับ เสียบเซ็นเซอร์ไปครับ มาหันใส่คีมย่ำเอา ดัดสายนี่ครับ ดัดสาย ดัดสายตัวครับ ขีดบรรทัดครับ พลิก เซ็นเซอร์กับสายนี่ไว้ดีครับ ขนาดไหนครับก็พอประมาณ ครับลองครับ อุ้ยหลุดครับ ลองมาครับ เสียบ เส้นเสือครับ เสียบปลั๊กครับ ติดอี ครับ ได้แล้วครับ แดงมาตายลีครับเสร็จแล้ว เส้นเสือตัวนี้หน่อย เป็นคล้ายๆซีเนอร์ครับ ตารางครับ หางานครับ ครับได้แล้วครับ ลองไปหุงมาครับ เดี๋ยวไปประกอบครับ ถอดปลั๊กครับโอ้ย ว่าเส้นเสือล่างตายครับเส้นเสือบนมันเป็นยังครับ ครับหลังจาก ประกอบเสร็จแล้วครับ เสียบปลั๊กลองมือครับ ที่ ขึ้นเรื่อยๆครับ ครับในการครับ ต้มน้ำลองเบิ่งครับ ต้มน้ำลองเบิ่ง จักหน่อยครับ ครับต้มน้ำครับลองเบิ่ง ถ่ายข้าวครับ จังมารอดูผลครับ ครับหลังจากต้มมาได้ประมาณ5-6 นาทีครับ ครับกำลังเดือดครับ จะตรวจครับ น้ำกำลังเดือดครับ ครับแสดงว่าใช้ได้ครับ ครับก็ ซ่อมอาการสมองเขาครับการขึ้น E3 ครับ เส้นเสือ ตารางมันจะมีเส้นเสือล่างครับตายครับตัวนี้หน่อยครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ซ้ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับนาล้อมอิเล็กทรอนิกส์ครับ ครับสวัสดีครับ กำลังเดือดครับ จะตรวจครับ